คุณกรกฎ คุณกรกฎ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ครบกำหนด1 ปีเมื่อไหร่ และค่อยมาให้พี่
คุณกรกฎ
พี่มารับเธอกลับบ้าน
คุณไม่จำเป็นจะต้องมารับดิฉันค่ะ เพราะว่ารถที่วางเนี่ยมีไปรับส่งที่บ้านทุกวันอยู่แล้ว แล้วเย็นนี้ดิฉันก็มีธุระด้วยค่ะ
ละอองดาว ยังไงเธอก็ต้องกลับบ้านกับพี่ พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ
ก็คุยกันตรงนี้ละค่ะ
ภาษากฎหมายเธอก็ใช้ได้นะ แต่ยังไงมันก็ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีข้อบกพร่องเยอะแยะ
ก็ดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายมานี่คะ แต่ที่ดิฉันร่างหนังสือฉบับนี้เนี่ยดิฉันให้ท่านขุนตรวจทานทุกอย่างแล้ว ท่านขุนก็บอกว่าครบถ้วนสมบูรณ์
มานี่เลยมานี่ มันจะครบถ้วนสมบูรณ์ได้ยังไงเธอยังไม่ได้ลงวันที่เลยอะ
ถ้าเรื่องวันที่แล้วก็ดิฉันเว้นเอาไว้เองนะคะ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยเอาไว้ลงวันที่เอง เพราะว่าตามสัญญาพินัยกรรมแล้วเนี่ย ดิฉันจะเขียนจดหมายยืนยันแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อครบ1 ปีแล้ว แล้วถ้าจะลงวันที่วันนี้เนี่ยก็อาจจะถือเป็นโมฆะ เอาไว้ครบ1 ปีก่อนแล้วคุณค่อยเขียนวันที่เองก็ได้นี่คะ
ยังไงมันก็เป็นโมฆะอยู่ดี ยังไม่มีพยานลงชื่อเลย
คุณก็เอาไปให้ท่านขุนนะชวนหรือว่าใครก็ได้ลงชื่อสิคะ แต่จริงๆดิฉันว่ามันก็ไม่เห็นจะสำคัญนะคะ เพราะว่าในร่างฉบับนี้เนี่ยมันก็มีข้อความแล้วก็เป็นลายมือของดิฉันทุกอย่าง แค่นี้มันก็ใช้ได้แล้วไม่ใช่เหรอคะ
แต่มันก็ยังผิดกาลเทศะ เพราะว่าเธอควรจะมาให้พี่ตอนที่มันครบกำหนด1 ปีไม่ใช่มาให้พี่ตอนนี้
ที่ดิฉันเอามาให้ตอนนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นหลักฐานยืนยันไงคะว่าดิฉันจะไม่มีวันกลับกลอกหรือว่าเล่นลูกไม้กับคุณหรือว่าคุณพดาชมัย
แต่พี่ไม่ชอบอะไรที่มันผิดสัญญาแล้วมันก็เกินเลย นี่เธอไม่ต้องมาประชดประชันพี่ด้วยการเอามาให้พี่ก่อนได้ไหม
ดิฉันไม่ได้ประชดประชัน แต่ที่ดิฉันทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อตัวเองค่ะ เพื่อที่คุณพดาชมัยเนี่ยจะได้ไม่มาคิดอคติกับดิฉันอีก คุณเองก็น่าจะพอใจนะ
ละอองดาว ละอองดาว
คุณกรกฎ คุณกรกฎ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ครบกำหนด1 ปีเมื่อไหร่ และค่อยมาให้พี่
ดิฉันเกลียดคุณ
เพราะว่าพี่มีคู่รักอย่างพดาชมัยใช่ไหม ละอองดาว ละอองดาว
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบัง ตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่งแสงลง